เมื่อวานเขาบอกแม่ชวนเขา
พี่สวัสดีครับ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 สวัสดี
เขาบอกเมื่อวานแม่ชวนเขา
ใช่
แม่
ครับ
เมื่อวานแม่บอกให้ผมมาเนี่ยผมก็เลยมา
แม่ชวนมันจริงอยู่แต่กูไม่คิดว่ามันจะมาไวเกิน
ชวนว่าไงนี่ลูกใครหลานใคร
อันนี้ลูกอันนี้
ลูกสุชัย
ชื่ออะไร
ลูกสุรชัย
หลาน
อ่า
หลาน
หลาน
สุรพล
สุรพล
แล้วไหนเมื่อวานยังบอกว่าเป็นแฟนคลับพ่อมันอยู่อะ
เออ พ่อเออ แล้วเมื่อก่อนนะชอบพ่อมันอยู่ พ่อมันหล่อ
ลูกกับแม่
ลูกลูกน่ารักนี่จะกวนตีนวะ
แล้วแล้วผมถามบอกว่า แม่ก็แม่ไปชวนเขาเองอ่ะ แล้วแม่บอกว่าไง
กูบอกว่าทำไมไวเกิน
ชวนไหม
ชวน
ชวน
แต่มันเสือกมาไวเกิน
มาไวเกินอย่าโทรมาแม่นู่นเมื่อวานเนี่ยแม่ชวนใครไว้
เออ
วันนี้มา มาใคร มาใครบอย มันทำไมไวเหลือเกินวะ
นี่แม่
เออ
หนูมีความลับจะบอก
อ่า
เขานั่งมาบนรถ
อ่า
เขาบอกว่าไม่มีอะไรซื้อเยส่งเลย
เออ
สั่งเยส่งเลยเมื่อกี้แวะร้านทุเรียนทุเรียนเหลือเยอะ
อ่า
เอาละ
ทุเรียนเละแย่ๆเหลือสองลูกเขาเลยบอก
เอาละ
ถ้าสองลูกแบบนี้ไม่ต้องซื้อให้แม่เขาหรอกของไม่
อ่า
เออ
ดีไม่ต้องซื้อ มาแดกฟรีเขาก็ไม่ว่าอะไร
ไม่ว่า
พวกนี้เขาก็รู้สึกไม่ดี
ทำไมอ่ะ
อ่า
เขาก็เลยมีของมาให้แม่หนึ่งอย่าง
อ่า
โอ้โห
อร่อยมากแม่
แกะแกะแปะเปิดให้แม่ดู
อ่ะ
ไม่กล้าแกะ
ไม่กล้า แกะอีกกี้อีกกี้มาแกะเลย
อาลุงเปิดให้แม่ดูก่อน
ทำไมมึงไม่กล้าแกะ
เป็นไงแม่ น่ากินไหม
เออน่ากิน
น่ากินมีถั่วด้วย
อ่า
อ่า
มันแดกไปแล้วแถวหนึ่ง มันแดกไปแล้วแถวหนึ่ง
เยี่ยมงเอากูคืนไปกูไม่เอาแล้ว
มันกินไปแล้วแถวหนึ่งจน
และแล้วก็ขยับมาให้อยู่ตรงกลางใช่ไหมอ่า
แล้วมาขยับให้ตรงกลาง
ไอ้
แล้วมันบอกว่าเรา
เทคนิค หมาแต่ละคนกูบอกแล้วตัดสินไม่เสมอกันเข้าไม่ได้
ด้วยความหิว ไม่เป็นไรแม่
ฮะ
น้ำพริกเราก็แบ่งกินไปแล้วครึ่งนึง
เดี๋ยวกูก็แบ่งกินไปครึ่งหนึ่งเออเอา
มันกินไปครึ่งหนึ่งแล้วอะ
อ่
เอออร่อย
เออ
า
ไหม
อร่อยอร่อยมาก
เดียว
อร่อยมึงไม่กินให้หมดอ่ะ
แม่
แม่
ทำไมวะ
อ่า
และแม่ต้องประทับใจกว่านั้น
ทำไมจ้า
มันไม่ใช่แค่แค่ครึ่งเดียวนะ
ใช่จ้า
มัน
มันก็ไม่ได้ซื้อมาคนอื่นซื้อมาฝากมันอีกไม่ได้ถึงครึ่งลูก
โอ้
เดี๋ยว
ขอบคุณมากนะ
มา
อ่า
ให้ไมกี้หนึ่ง
มามาจากบ้านศิลปินนะฮะ ไปถ่ายงานศิลปิน
อ่า
เออ
มาศิลปินก็เอาเนี้ยมาให้เรา
อ่า อ่า
เราก็เอามาฝากเอาเอามาให้กี้ กี้ก็บอกเอามาให้แม่กันละ
อ่า
ไม่
กัน
อ่า
มาให้กี้ กี้ก็กิน
กิน
อ่า
พอกินเสร็จอ้าวแล้วไม่มีอะไรฝากแม่
เสร็จปุ๊บ
อ้าว
อ่า
อ้าวเอาอัน
อันนี้ให้แม่
เอาให้แม่
นี้แล้วกัน
ละกัน
อ่า
อีกที
เออ ดีมาก ไอ้เหี้ยมึงไม่แดกให้หมด
นี่คือความประทับใจของ
อ่า
โอ้โห
ของคลื่นวิทยุนี่สองผู้ที่เขาเป็นผู้บริหารคลื่นวิทยุ FM หรือเมื่อวานคลื่นอะไร
คืนอะไรแม่
FM
อ่า
จำไม่ได้
ร้อยสาม
คนลุกทุ่งคนลุกทุ่ง
หนึ่งร้อยสาม
คนลูกทุ่งร้อยสาม
ร้อยสาม
เออคนลุก
แม่
คนลุกทุ่ง
ทุ่ง
อ่า
ไอ้มอนจำไว้นะ
อ่า
ทำไม
เราดูลูกเราฟังลูกทุ่งร้อยสาม
อ่า
อ่า
นี่ เนี่ย เนี่ย อันนี้ไอ้ออฟเนี่ยลูกสุรชัยสมบัติเจริญ
อ่า
เขาชื่อเขาชื่อล็อกกี้
ชื่อล็อกเก้ไอ้เหี้ย
ออฟออฟไหน เดี๋ยวออฟออฟไหนอะ
ไม่ กูเปลี่ยนชื่อให้เมื่อกี้เนี่ย
แล้วคนบอกบอกพี่ท็อปบอกพี่ท็อปวัน
อ่า
อ่า
นี้ต้องมาหาเยซงเพราะว่า
ใช่เมื่อวานนี้
อ่า
คนนี้เขาสนิทกับตรีมาก
อ่
ใช่แล
อ่
า
้
นี่
ว
า
ลูกทุ่งทุกคนเขาสนิทหมด
อ่
อ่า
ตายอรไทยเขาโทรหาได้เลย
า
อ่
เออ
อะ
า
อยากฟังอยาก
มึงให้ตายมาหาแม่มั่งสิวะ
อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวแต่อย่าเพิ่งมา
ทำทำไม
อะ
มาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกละ
กูไม่ว่างอ้าวทุกคนเข้าบ้านได้
อ่า
ครับ
ทำอะไรบ้างเอาพาไปดูหน่อยทำอะไรเออทำอะไรทำอะไร
อันนี้มีครัวด้วย
บ้าน
เมนูนิดนึง
ธรรมชาติล้วน
เฮ้ยกลัวกลัวที่เขากลัวกลัวในตำนานนะ
เออ
วันนี้ทำอะไรแม่อาร์ตมันบอกว่าว่าหนูอยากกินอะไร หนูไม่ได้อยากกินหนูบอกให้คิดถึงนะ
อ่า
หนูไม่พูดว่าหนูอยากกินหนูบอกว่าคิดถึงน้ำพริกกะปิหมูทอด แล้วก็แกงเขียวแกงเขียวหวานอ่าแกงเขียวหมู
เดี๋ยวทอดหมูให้กิน
เอาแม่
แค่เนี้ย
เออ
อะไรอีกเนี่ยแม่อะไรอีกเนี่ยอะไร
อ่าอันนี้หนมบัวลอยทำกับมือเมื่อกี้ในไข่หวาน
ล็อกกี้
ของใครของของใคร
เขาไม่ทำให้กูหรอกกูจะบอกให้เมื่อวานตีชัยนรงค์เขาบอกว่าเขาอยากกินบัวลอย แต่ว่าคิดว่ากูจำไม่ได้เลยบอกว่าทำให้บอยกินเปล่าเขาทำให้ลูกเขาทำให้ลูก
บอกแม่บอกทำให้กินนี่มึงนับไข่ได้ไม่กี่ลูก
อ่า
ทำให้ลูกตรีไม่ทำให้ลูกบอยหรอก
อ่ามึงมากี่คน
อ่า
ครบไหม
เจ็ด
เจ็ดคนมึงมากี่คน
อ่า
สอง
สองคน ผู้ชายกับผู้หญิง
ไปละ
ที่ผมบอกว่าอยากไปกินข้าวบ้านแม่ผมอยาก
นี่อุ้ยหอมมากหอมมาก
กะปิตรา
กะปิตรา
อ้าวผู้หญิงมากี่คน
หอมมาก
ผู้หญิงมาสามอ้าวผู้ชายนั่งทุกคนผู้หญิงมานั่งข้าง
เป็นคนน่ารักมาก ลูกผู้ชายให้นั่งกินเลย
ใช่
ส่วนลูกสาว
ต้องทำงานปั้น
อ่า
เข้าใจอีตุ๊กอย่างอีตุ๊กโดนอะไร
อีกต้องกำลังทำกับข้าว
หนูไม่โอเค
ไม่โอเค
โอเคไหม
แม่หนูออกมาจากห้อง
นั่งเลยลูก
กิน
โอ้โหแสดงว่าสงสัยจะไม่ค่อยได้กินน้ำพริก มึงไปยกข้าวหม้อเรามาให้มันเห็นหม้อเรา
อ่า
น่ารัก
หม้อสีชมพูหยิบมา
อ่ะผมไปเอาข้าวมา
ยกหม้อมาเลย
น้ำจิ้มมึงกินไม่ได้หรอก
กินเป็น
มึงมึงดูแลสุขภาพอยู่ดูช่วงเนี้ย
อร่อย
อ่ะพี่แต่ระหว่างรอก็อย่าว่าของพี่ล็อกกี้
โอ้โหเต็มเลยอ่ะโอ้โหเต็มเลยเต็มเลยอ่ะ
เลิศมาก
เออ
แต่อันนี้บัวลอยให้ตรีชนรงค์นะเนี่ย เป็นบัวลอยใส่น้ำพริกกะปิ
อ่ะเราใส่ไปแล้วเดี๋ยวเอาใส่
กลมกล่อมหน้าดู
กลมกล่อมน่าดู
นั่นน่ะสิแล้วใส่อะไรฟักทองเหรอพี่บอย
อันนี้ฟักทองหรือ
ฟักทองครับฟักทอง
เดี๋ยวฉันไปล้างมือก่อน
ระหว่างรอครับ
ระหว่างรอพี่ล็อกกี้ปั้น
ได้ครับแต่ว่า
ปั้นบัวลอยรอ
คุณสรบดินนะฮะ จะปั้นนะฮะ อันนี้คือบัวลอย
อ่า
ซึ่งเดี๋ยวจะเอาไปให้คุณตรีชนรงค์
ครับ
นะฮะ
ใครกินเม็ดไหนก็
หลังจาก หลังจากที่เมื่อคืนนี้นะฮะ ได้มีการออเดอร์กัน
เหมือนที่แม่สอนเลย
อร่อย
ทำไมเสร็จแล้วว่ะโอ้ย
ชีพมาก
เฮ้ยทำไมเสร็จเร็วจังเลย
ยายส่งเขาพร้อม
โอ้ย
วันนี้มีแขกมาบ้านครับ
ยายส่งบอกว่าให้กินให้เต็มที่
เก็บตังค์ด้วย
ไม่เก็บตังค์ไม่เก็บตังค์แม่เขาใจดีมาก
ใช่
ไม่จริงเลยเนี่ย
แม่เขาคิดถึงแม่เขาบอกว่าว่าอุ๊ย
กลัวแล้ว
คลื่นวิทยุดังมาเขาให้กินเต็มที่เลย
อ่า เฮ้ยนี่บัวลอยพี่ตีนี่เกิดจากการรวมพลคนลูกทุ่งอะเนี่ย
จริง
จริง
เข้าไปที่ YouTube
อ่า
ภาษาไทยว่าคนลูกทุ่ง
นะ
อ่า
หรือเข้าไปโหลดในแอปพลิเคชันก็ได้
พี่กับพี่ท็อปจัดช่วงกี่โมง
อ่าพี่พี่ท็อป
พี่ท็อปจัดเนี่ยตีมาร้อนเนี่ยตีห้าครึ่งอะ
อ๋อ
จัดก่อนจัดก่อน แล้วก็อะไอ้นี่จัดต่อแต่สมัยก่อนเนี่ยจัดเสร็จตอน9โมง
อ่า
อ่า
อีนี่มาสายทุกวัน ฉันอะไรจะต้องสร้างสร้างช่วงที่ที่จะต้องแบบแจมกันมา
คือยังไงกูก็ต้องนั่งรอมึอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อง ปกติคือนั่งรอคนเดียว
ใช่
ก็เลยสร้างช่วงนี้ขึ้นมา
ไม่ได้ไงช่วงนี้ก็หาดีไม่ได้ไงทิ้งไม่ได้ไงมันยังไม่มากูก็ไปไหนไม่ได้ไงเออไหนกูต้องอยู่แล้วกู
อุ้ยเลย
อะเหลืออีกสามอย่างนะคะกดรอสักครู่
จริงเหรอยายส่งทำอะไรเยอะแยะทำไมกูมาได้กินอย่างเดียวอะแล้วทำไมล็อกกี้มากับพี่ท็อปมาได้กินสองสามอย่างอะ
เขาทำงานแรกเห็นไหมพี่
นี่
เนี่ยเหรอ
นี่
เพลิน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 
พี่ลองเอาปลายนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ปั้นบัวลอยสิคะหนูใช้วิธีนี้
อ่า
มันมันคุณ
อันนั้นมันคืออันนั้นมันคือหัวนมอันนั้นอีล็อกกี้ขนาด
ใช่
อันนั้น
พี่ลองทำตามเนี่ย
อันนั้นมึงถนัดอยู่แล้ว เมื่อกี้เราบอกเราบอกจะส่งอะไรรู้ป่ะ
ยังไงยังไงพี่บอย
ให้เขากินข้าวกันให้อิ่ม
ครับ
เสร็จแล้วลากสุราบดินทร์
ไปไหน
ไปไหน
ไปไลฟ์สด
เอามา
เพราะว่าเขาขายของกับจีรนันท์เขาขายได้มาเป็นล้าน
มา
อ่า
แบบเนี้ยแหละทำงานแลกข้าว
ทำงานแลกข้าวถูกไหม
ใช่ไง
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ จอดรถหน้าบ้าน
อ่ะ
เดินเข้ามา จะกินน้ำพริก
อ่า
จะกินน้ำพริกกะปิกินปลาทู
อ่า
กินดอกแค่ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องทำงานแรกต้องตกลงก่อนด้วยว่าทำอะไร
ครับ ใช่
ไม่ใช่อยู่ดีๆเที่ยวมาเปิดประตูเข้าบ้านเขากินไม่มี
ครับ
ไม่ได้นะครับนะก็ถือว่าเป็น special จริง
บอกแล้วว่ามันมานะดี
ทำไม
ไม่ได้กินข้าวฟรีหรอก
ทำไม
ต้องไลฟ์อุ้ยต้องไลฟ์
หอมมาก
หอมไหมพี่บอย
หอมมาก แม่ไม่ต้องทอดแห้งมากหรอก
เออเอาจานมาสิ
เนี่ยชั่งน้ำหนักเดี๋ยวถูกเดี๋ยวขายเราเสียของ
เราเจียวไข่
พอแล้วแม่เยอะแยะเลยเยอะแยะทำเยอะแยะ
คนเยอะพี่บอย
เดี๋ยวจะไม่พออีก
ใช่
ไม่
ก็เห็นพี่บอยพูดอย่างนี้ทุกครั้งอะแต่สามจาน
มีมีแต่พวกเราที่กิน ไอองเอ็มไม่ต้องให้กินหรอก
โอ้โห
ไม่ต้องให้มันกินหรอกมากินทะเลาะกับแม่
ใช่
มันข้าวข้างพ่อมัน
นะ
อ๋อเหรอนี่ตะมอนเขาก็ไม่วางวางมือถือเลยนะตั้งแต่มาเนี่ยไม่วางมือถือ
อืมทีนี้ใช่ไอ้เหี้ยทีอย่างนั้นข้าวข้างพ่อมันไปปีไปคุย
อุ้ยดูดิ
เขารักหนูนะพี่บอยวันเนี้ย
ไป
แม่
แยกตัวแล้วอยู่ไปจุก
อืม
ดูก่อนว่าดูหน่อยนี่
เออหมูสันนา
หมูบอย
มาแล้วแก้วตา
แม่นั่งลูกข้างล็อกกี้เลย
แม่มันจะช่วยแม่ไลฟ์ขายของ
โอเค
แม่ไลฟ์ขายของ
เออ มึงกินให้อิ่มก่อนกันแล้วกัน
มึงกินก่อน
กินก่อน
ฟังสำเนียงแล้วกลัวเลย
เออต้มแซ่บเอ็นแก้ว
ต้มแซ่บเอ็นแก้ว
ใช่แล้วก็มีผัดผัก แล้วก็มีหมูทอด
มาตำนาน
มีน้ำพริก มีปลาทู แล้วก็มีไข่เจียว
โอ้โห
แก้วเจียวด้วย
ทำไมเวลาหนูมาแม่ทำกับข้าวสองสามอย่างทำไมผู้ชายที่ชื่อร็อกกี้มาแม่ทำกับข้าวหกเจ็ดอย่าง
วิน่ารักไง
อ่า
แม่ก็บ้าผู้ชายเหมือนกันนะ
อ้าวกูก็ชอบไงไม่งั้นจะมีผัวทำไมอ่ะ
แล้ว
ใช่
แล้วบอยคือแม่ก็ไม่รักบอยเหรอลูกบอย
ทำไมจะไม่รักอ่ะ
อะ ลูกบอยอะ
ลูกบอยก็รักอยู่
ยู
อยู่
นี่นี่
เด็ดใช่ไหมพี่บอย
ฉันกินหมูที่ไหนมาไม่เคยอร่อยเท่าของเยสงเยสงเนี่ยเขาทำหมูแบบอร่อยมาก แม่แม่บอกหน่อยสูตรเป็นไง
ไม่แม่ไม่ยาก
อะไรแม่
อะไรก็ใส่แม่ให้มั่วเข้าไปอ่ะ
แม่บอกวันนั้นบอกหนูว่าสูตรของแม่คือแม่ต้องขยำอะไรนะขยำ
อ๋อ ขยำประมาณ 15 นาที
ต้องสิบห้านะ
ใช่
ยาวๆเลยเหรอแม่ไม่
ใช่ ขยำเนี่ย อันนี้ไวไปนะเนี่ยเพราะรีบ
อ่า
ขยำขยำขยำข้าว
อ่าขาฮะคืออะไร
ข้าวก็คือให้มันนัว
เคล้าเคล้าอ่า
กี่ชิม
เอามาพริกแห้งด้วยอะ
เป็นยังอุ้ย
เดี๋ยว
เวอร์มาก
แสดงมาก
เออ เป็นงานมาก
เอ้ยอร่อยจริงๆ เอา
อร่อยป่ะ
อย่ากินนะ
เดี๋ยว
แม่จ๋า
แสดงมาก
แม่จ๋า
ทำไมครับ
ใส่ถุงพลาสติกด้วยได้ไหมจ๊ะ
ลองผัดกันกี่
อืม
อันนี้ผัดที่แม่ไม่ได้ชิมนะกูไม่รู้ว่าเป็นไงมั่งเว้ย
แม่เป็นคนปรุง
เป็นไงมั่ง
นี่ขนาดไม่ได้ชิมนะเนี่ยแม่
อืมไม่ได้ชิม
อื้อหือมือนิ่งมาก
อะแล้วทำอะไรอะคุณบอยทำอะไรอะ
เค็มมากไหมลูก
เป็นของโปรดพี่บอย
ใช่มือขอนี้หน่อยเล็งพี่บอยถึงขั้นกรี๊ดผมต้องลองแล้วล่ะ
เอออร่อยใช่ไหมครับพี่บอย
เค็มที่ผาย
ไปหาหมอ
อร่อยไม่เค็ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ท็อกกี้เราต้องมีรีวิวนะ
ใช่
เออ
พรุ่งนี้ต้องเล่าในรายการ
ใช่
อ้าวก็จะไปลูกกินได้เลยทุกคน
มา
มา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 
โอเค
เดี๋ยวผมไปครับพี่ให้
พริกอร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
โอ้โห น่ารักจุงเลย
เกินไปนะเนี่ย
เออ
แสดง
เออ
ผมเนี่ย เห็นตั้งแต่ช่องพี่บอยเลยเมนูเนี่ยเมนูแรกผมคิดถึงเลย แอบนั่งรถมาตลอดทางที่ในใจว่าผมจะได้กินเมนูนี้ไหม
จริงแม่
พริกนี่คุณแม่ก็ปลูกเอง
มาก่อนดกมากขายได้ครึ่ง
จานนี่แม่ก็ปั้นเองกับมือ
เออปั้นกับมือปั้นกับมือกูถามจริงมึงจะแดกข้าวกันไหมเนี่ย สบายสบายลูกไม่ไม่ต้องเกรงแม่เป็นคนธรรมชาติอยู่แล้ว
ผมก็สบายสบาย
นี้หมอเขาสั่งลดความอ้วน
ใช่
ทำไมมันกินข้าวน้อยยังไงกี้
ไอเดียนี้ถึงกระไดพี่บอย
แหมคนอื่นชวนมึงไม่กิน
เฮ้ยมันหัวร้อนเหมือนพ่อหัวร้อนเหมือนพ่อ
เฮ้ย
เหมือน เออชีวิตแม่ก็ไม่อะไรลูกแม่ ไม่มาซีเรียสลูก
ซีเรียสแปลว่าอะไร
ไม่ซีเรียสคือมาเครียดอะไรไม่เครียดโอ้ไม่มีการเครียดครับ
น้ำพริกกะปิเยส่งเนี่ย
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกสะใจมากเลยแม่
เข้าใจไหม
เป็นไง
คือเขารสชาติจัดจัดจ้านคือถือว่าเป็นรสจัดเลยแต่ไม่เผ็ดจนเกินไป เป็นรสที่ผมกินเลยด้วยแม่เพราะว่าถ้าเผ็ดมากไปบางทีผมเองผมไม่ค่อยทานเผ็ดมาก
เออ
แต่ของแม่เนี่ยรสจัดมาครบแล้วก็แบบไม่เผ็ดเวอร์
เจปาก
แจ่มมากแม่
แสดง
จริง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 
ปลาทูใส่ลูก
ข้าวกินข้าวฟรีมึงต้องชมเขาขนาดนี้เลยเหรอ
อร่อยจริงๆบอกไว้ก่อนนะ
อวยมาก
แม่แม่แกะให้มันหน่อยมันกินไม่เป็นหรอกผู้ชายอ่ะ
แม่แกง
แม่แกะแม่
คนนี้
คือดีเลย
อร่อยใช่ไหม
ใช่คือดีแบบว่าแบบเครื่องมันอะไอ้
ใช่หรือว่ารสแบบรสชาติมันจัดมันมาเต็มเลยแบบแบบไม่เผ็ดโอเวอร์ด้วย
อื้อหือมีแต่คนชมเยส่งเว้ยลอยแล้วเว้ย
ลอยมาก
เมื่อกี้ผมต้องออกตัวไว้ก่อนเลยด้วยว่า ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วนั่งกินอย่างนี้แล้ววันอื่นใครมาแถวๆคลองแถวนี้จอดรถเดินเข้ามากินไม่ได้นะ บ้านเขาปกติไม่ได้เปิดมากิน
แม่จะพูดจริงบางคนเนี่ยเขามาขายของ
เนี่ยแม่
เขาหิว
อ่า
กินข้าวเลย
อ้าว
ให้กินข้าวให้กิน
อ้าว เอาแม่เปิดโรงทานแล้วไม่บอก
ให้กินหมด
ผมได้มากิน
เออมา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 อีกแล้ว
ผมเป็นห่วง
เทียบแน่
ผมเป็นห่วงใช่ เอาจริงๆผมเห็นนะพี่บอยที่มากินข้าวบ้านแม่ดิเห็น
เอางี้ดูดิ
มา ตีมากินปุ๊บผมโหอยากกินมั้งจังเลย
หนูดิวหนูดิวให้แม่
ปกติ ทำแบบเนี้ย
หนูดิวให้แม่เขาจะมีกิจกรรมคลื่นอ่ะ
เออ
พาแฟนลูกทุ่งร้อยสามคนลูกทุ่งมากินข้าวบ้านยายส่งสักมื้อได้ไหม
บ้านแตก
เยอะไหม
สิบคนสิบคน
บอกแล้วไปกินวันพระ
ทำไมแม่
ไปกินที่วัด
ได้ไหมล่ะเขาทำกิจกรรมได้ไหมล่ะ
เออไปกินที่วัดเลย
ทำครัวบนศาลาเลย
ทำครัวมันตลาดพาไปบิณฑบาตมากับข้าวเยอะแยะ
ถามจากกระสีก็โป้งเป้งเป้งโป้งโป้งเป้ง
ไม่ยากเออ
กินแบบถ้าคนชอบกินเผ็ดๆก็เนี่ยลูกโดดตามไปคนไม่นั่นปุ๊บก็กินเฉพาะ
ใช่ ใช่
ตัวน้ำพริกกำลังดีเลย
อย่างร้อนเลยอะ
น้ำพริกอร่อยอ่ะ
ใช่เห็นไหมหาว่าหาว่าผมแสดง เนี่ย หาว่าผมแสดงพอทุกคนกินปุ๊บพูดเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนหมูนี่ถ้าเกิดคุณบอยไม่มาไม่ได้กินเนาะ
นี่ ใช่
ไม่ใช่หมูอย่างทุกเมนูค่ะ
แม่บอย
อันนี้ยายส่งเขารักฉันนะเขาถึงทำให้
เพราะว่าแม่
เมนู
ไข่เจียว
เอ้ย
มาเป็นเนื้อๆเลย
หมูกลุ่มอะไรกัน
เรามีแขกมานะครับ อ่าเดี๋ยวเราออกแขกกันสักนิดนึง
วังกา
เขาบอกว่าจะส่งรับนัดให้มาบ้านได้
อ่า
มันไม่กินข้าวกันแต่เช้า
ใช่ไหมฮะ
เรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่กินเลย
ผมรู้จะมาแล้วผมดีใจมากเลยเพิ่งพูดเมื่อวานเองวันนี้เพิ่งได้กินแล้ว
ใช่ไหมฮะ
ตอนแรกใส่ชุดอยู่บ้านอยู่เปลี่ยนชุดอาบน้ำด่วน
เพิ่งคุยกันเมื่อวานนี่เองนะฮะ
ได้
ต้องเสียงบอกว่าเปิดโรงเจวันไหนคะแม่ เอาแล้วกันเอาแล้วกัน
วันนี้แหละมึงนี่ไง
มาได้เลยค่ะ
อันนี้หอมมากเธอแม่ผัดออกมาแบบหอมมากเออ
หมูอ่ะแล้วอันเนี้ยราดป้าบเข้าไป
อืม
หมูกับน้ำพริกใช่ไหม
ซีดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ไม่อันนี้แม่ก็ผัดหอม อันนี้ก็หอม
ใช่เออของหอม
แม่ผัดหอมมาก
ถ้าถ้าใส่รสดีแล้วแม่จะไม่ใส่ชูรส
เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวมาซ้อมกันเดี๋ยวมาซ้อมกันเนื้อเนื้อหน่อย
โต๊ะไข่เจียวมึงทำไมมันน้ำมันเยอะอย่างเงี้ย
จานให้แก๊สหมด
นี่พูดจริงพูดเล่น
จริง
แรงแรงเลยอ่อนนิดนึง
แม่บอกไปเลยว่ามึงรีบกินกันให้อิ่มเดี๋ยวมึงต้องทำงาน
มึงทำงานให้กู
คุณตู้บอกหลานคุณสุรพลนะครับผม
เฮ้ย
นี่เสียงเสริมเหมือนพ่อไม่ไม่มีผิด
ขนาดนั้นเลย
สนิทกับพี่เขาแล้วเรียกพี่เขามึงเนี่ย
มึงบอกเขาเลย
เรียกมึงก็ได้ยังไม่เจอกันแล้วตอนนี้แล้วแต่บอกแม่ครับผมมากินข้าวบ้านแม่เนี่ย
เขาบอกว่า
มาเลย
อ๋อเมื่อคืน
ได้มึงมา
มาเลย
บนโต๊ะ
อย่างให้ฟุกเนี่ยเขามาเขาก็จะมีของมาตลอด
อืม
อ้าวอ้าว
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้นั่น
แล้วไงแล้วพวกเราอ่ะ
ไม่มีเลยมีเค้ก
เอามา
แม่แม่สื่ออะไรหรือเปล่าเนี่ย
แม่ต้องการบอกอะไรน้องปุ๊กบอกมาสิ
มี
โดนแม่
มีใจมาแล้ว ไม่ด่าไม่ด่า
เขาสนิทเขาสนิทกับนักร้องทุกคนทุกทุกทุกคน
อืม
แม่อยากได้ใครแม่บอกเลยเขาจะหาให้แม่ได้หมดอยากได้ใคร
มาดูร้าน
ต่อไปนี่
ยกเว้นสุรพล
เดี๋ยวแม่ไปหาเองตัวละคนแม่ก็ขอบคุณทุกคนนะรู้ไหม
แต่ผมนี่ครับต้องขอบคุณแม่ครับ
ไม่ใช่แม่เนี่ยไม่ไม่คิดว่าจะมาเจอพวกเราหรอกเราแม่แม่ก็เป็นแม่ค้าคนหนึ่งธรรมดาธรรมดา มาได้ถ้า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 อยากมาอีก แต่ต้องบอกล่วงหน้า ไม่ใช่มา บอกปุ๊บมาปั๊บ
อันนี้ก็บอกล่วงหน้าคุณคะน้ำพริกเยอะไปแล้วมั้งคะ
อ๋อยังต้อง
เขาอร่อย
ได้ปกติผมไม่เห็นพี่ท็อปกินเยอะเลยพี่วุ่นจริงเลย
น้ำพริกอะไรลูก
พี่ท็อปผมไปกินข้าวด้วยกันนะแต่กินปุ๊บนึงแล้วนะก็วางเลิกอิ่ม
เนี่ยเขายัง
พี่นาง enjoy มากนะ
ดูหุ่นเขาสิ
พี่ของเขาคนเดียวเท่ากับครึ่ง
เออ
กินเลยลูกกินไป
คนนี้ก็ไม่กินผักแม่ อ่ะ นี่กิน
มีวันนี้กินหน่อย
เอ้ย
คือบ้านบ้านๆกับข้าวไม่ได้ไม่ได้เรื่องเยอะไม่ได้อะไร
อย่างนี้แหละแม่ที่ร้านอาหารหาไม่ได้ผมบอกเลย
ใครก็ไม่เหมือนของแม่ เยอะมาก
เยอะเหรอ
เยอะมากแม่
อาเอ็มไปเตรียมสตูดิโอนะร็อกกี้กินเสร็จแล้ว วันนี้ไม่ได้ขายไม่ได้แสนหนึ่งไม่ต้องกลับ